แตงโมอีกหน่อยแล้วกันองุ่นก็ได้อะสวย แบบนี้ดิ โอ้โห แล้วตัวคูณหนักอยู่นะ นี่ คูณ34นะคะ แตกนะ 2,000 เซนเซนะคะ 2,346
คำเตือนจากบาโบ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามจ้า
สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับบาโบนันอีกเช่นเคยนะคะ กับ SweetBonanza วันนี้เนี่ยมากับเวอร์ชัน X Christmas นะคะ กับเครดิต 2,000 นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ปรับยอดเดิมพันหน่อยละกัน นะคะ ถ้าว่าไม้แรกหรือ 2 ไม้แรกเนี่ยน่าจะเสียนะคะ เราต้องจ่ายให้เขากินก่อนเนาะ ไม้แรกนะคะ บาโบขอไปที่ 400 ก่อนละกัน ใช่ ไม่ใช่ อ่ะ ใช่ละกัน ต้องใช่สิ ไม้แรกอ่ะ หรือไม้ที่2อ่ะ เพื่อนๆ เราต้องจ่ายราคาถูกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเทหน้าตักนะคะ ไม้ที่3 เพราะว่าทฤษฎีกิน2จ่าย1เนี่ย ใช้ได้จริงมาหลายรอบมากๆเลยนะคะ รอบนี้ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งละกัน สำหรับใครนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันนะ มีกิจกรรมดีๆนะคะ เพื่อนๆอยู่ในคอมเมนต์เลยเนาะ สามารถไปติดตามกันได้นะคะ ปึ๊บ นี่แตงโมไหลต่อ ลูกอมเขียวมาหรือเปล่า โอ้โห ไม่มา เสียดายนะคะ คอมโบหนักแต่ว่าตัวคูณน้อยไปหน่อย ปึ๊บ ผลไม้ไม้แรกนี่ค่อนข้างที่จะเละเทะนิดนึง แต่ว่าก็ยังมีคอมโบอยู่สักรอบสองรอบนะคะ ปึ๊บ เนี่ย แตงโม อันนี้น่าจะองุ่นต่อหรือเปล่า กลัวยังสวยอยู่ อู้ เสียดายองุ่น ปึ๊บ 15พีชต่อหรือเปล่า โอ้โห ไม่มานะคะ น่าจะขัดกันหลายตัวอยู่นะ วันนี้ผลไม้ค่อนข้างที่จะเละเทะนิดนึงนะ โอเค 10 สปินเนี่ย เราซื้อไป 400 จ่ายมา แค่นี้ ขอย้ำอีกทีละกันนะ หัวใจดวงนี้ไม่หลับจำ เหมือนโดนซ้ำๆละสะใจ เด็ก ไปไว้ที่2นะคะ ย้ำ 400 อีกรอบหนึ่ง นะ เจ็บแล้วไม่จำนะ เพราะว่าต้องซ้ำอีกที แค่นี้ไม่ขนามือหรอก เราจะไปลุ้นดวงไม้ที่3กัน ไม้1ไม้2อ่ะ บาโบไม่ค่อยเครียดหรอก จะไปเครียดไม้3เวลาเราเทหน้าตักอ่ะ ถ้ามันได้ก็ได้ไง แต่ถ้าไม่ได้นี่สิ แสบไปเลยนะ ปึ๊บ ตัวคูณมันก็ลงแทบจะทุกรอบแหละ แต่ว่าผลไม้ของเขาอ่ะ เละเทะนิดนึงวันเนี้ย ดูดิ ลายไม่ค่อยสวยเลยนะ อันนี้พอได้อยู่กล้วยลง สวย พีชน่าจะลงต่อ นะฮะ แตงโมไหลต่อนะ นี่ แต่เห็นไหมเวลามัน combo หนักหนักๆอะตัวคูณจะน้อยนิดนึง อย่า combo แบบนี้สิ เนี่ย พอเราซื้อไม้หนักๆอะ combo ไม่ค่อยหนักขนาดนี้นะ แต่เนี่ยพอเราซื้อไม้ถูกดูดิเพื่อนๆลายโคตรสวยโอ้โห แล้วดูกล้วยลุงนี่ไงคาดไม่ผิดเลยเนี่ยลูกอม ต่อนี่เรียบร้อย แล้วสวยด้วยนะโอ้โห combo อีกหนึ่งโอ้โหเพื่อนๆดอกนี้โคตรสวยเลยโอ้โหเสียดายเราซื้อถูกไปหน่อย เสียดายว่ามันมาไม้สองว่ะเพื่อนๆ824นะคะเซนเซ824ซื้อไป400นะคะออกมา1,000เฮ้ย เสียดายซื้อไม้ถูกไปหน่อยนะคะนะมาเสี่ยงไม้3กันดีกว่า 2,000 นะคะมาดูกัน โอ้ตื่นเต้น ปึ๊บ นะ ไปต่อ เราเอาทุนมาเท่าไหร่มานะวันนี้2,000สวย ลูกอมต่อ ฮะมาอยู่แตงโมแตงโมอีกหน่อยแล้วกันองุ่นก็ได้อะสวย แบบนี้ดิโอ้โหแล้วตัวคูณหนักอยู่นะ นี่ คูณ34นะคะแตกนะ2,000เซนเซนะคะ2,346 นี่ โอ้โหแตกแล้วโอ้โหแล้วคูณ25ลงแล้วด้วยสวยดีดอกนี้ไหลต่ออีกนิดนึงโอ้โหไม่มาเสียดายแอปเปิลนะ นี่38นะคะ494ซื้อไป 2,000 ตอนนี้กำไรอยู่ที่900เครดิตเดิมเราเหลือ300นี่ว่ะ เดี๋ยวค่อยรวมยอดทีเดียวเลยละกันโอ้โห ลายสวยนะแต่ว่าขัดกันไปนิดนึง แล้วโอ้โหแล้วคูณ20ไม่น่าล่ะคอมโบน่าจะอีกสักรอบหนึ่งนะ 2,000 นะคะเซนเซ โอ้โห 4,000 แล้วเนี่ย บอกแล้วว่าต้องมาไม้3แน่นอนโอ้โหเสียดายลายว่ะขัดกันไปนิดนึงนะคะ 4,915 ซื้อไป 2,000 กำไรก็ 2,900 นะไม้นี้ เดี๋ยวรอบนี้เราจะเอาเศษเล่นละกัน น่าจะได้280แหละมา ซื้อแพงไปแล้วไงรอบนี้น่าจะไม่จ่ายหรือเปล่า แต่ช่วงนี้ไม่เคยเห็นคูณ100เลยนะ ปึ๊บสวย โอ้โหแล้วซื้อถูกโอ้โหแล้วลายดีจัด เวลาซื้อถูกถูกนี่ลายมาโคตรดีเลย แล้วพอเราซื้อแพงนะเละเทะไม่ไหว โหอยากบีบคอตัวเองตายแม่งเลยตอนนี้ หัวจะปวด อะไรจะขนาดนั้นล่ะ โอ้โห แล้วอู้แตงโม พีต้องมาแล้วแหละองุ่นก็ได้ โอ้โห เสียดายนะคะ ตัวคูณเอาเรื่องอยู่ แต่ถ้าว่า 44 นะคะไนท์ซื้อไป 280 อ่ะ แต่คอมโบก็สวยอยู่ เนี่ย เห็นปะโอ้โหแล้วคูณ100ลงด้วย เพื่อนๆ โอ้โห เสียดาย เสียดายคูณ เสียดายจัด 140 แล้วคูณ 200 อ่ะ เป็น แล้วเวลาทำไมกูซื้อแพงๆไม่เข้าวะ โอ้โห 200 นะเพื่อนๆ เมื่อกี้มันคูณ 100 ลง 1 รอบใช่ปะ คอมโบรอบหนึ่งแล้วก็ 100 คูณอีกรอบหนึ่ง เป็นคูณ 200 โอ้โห โคตรเสียดาย ถ้ามันมาในไม้ 2,000 เมื่อกี้นะ โอ้โห มีหลักหมื่นได้นะ โอ้โห เสียดายจัด เอาไงดีวะเนี่ย รู้สึกเฟลแล้วว่ะ ขอไปอีกรอบหนึ่ง 280 ยังได้อีกรอบหนึ่ง มัน 200 เลยนะ ปกติไม่เคยเห็นคูณ 100 ลงต่อกันแบบนี้นะ โอ้วันนี้เอาเรื่องจัดว่ะ น้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย พอเราซื้อไม้หนักๆอ่ะ มันไม่มาให้เห็นเลยนะ คูณ 100 อ่ะ สูงสุดก็อยู่แค่ 50 เอง โอ้โห สวิต เล่นกันหนักนะ วันเนี้ย เอาจริงโคตรเฟียวเลยเนี่ยตอนเนี้ย หมดคำจะพูดแล้วดูดิ คอมโบโคตรสวย เฮ้ย เราเลิกเล่นกันไปสักพักไหมเพื่อนๆ กับ SweetBonanza เนี่ย ทำเจ็บใจมาหลายเกมแล้วนะ บางทีเราไอ้รอบที่มันคูณ 50 4 รอบใช่ไหม ก็ไม่ค่อยคอมโบจะหนัก เนี่ยสวย โอ้โห แล้วโอ้โห คอมโบหลายรอบเลย โอ้โห แล้วดูตัวคูณ ถ้าเมื่อกี้คูณ 200 เมื่อกี้ ถ้ามันมาในไม้ 2,000 ที่เราซื้อไปอ่ะ มีสิทธิ์แตกนะ โอ้โห ตอนนี้หัวร้อนมากเลยเนี่ย เอาจริง ของงดเล่นมาสัก 2-3 วันนะ จากใจเลย สวิต เล่นกันหนักไปวันเนี้ย เฟลไม่ไหวเลย ปึ๊บ 280 ได้อีกรอบหนึ่งไป เอาเสร็จเล่นให้เหลือแค่ 5,000 พอ เฮ้ย เราจะพูดยังไงดีเพื่อนๆ เรารู้สึกเฟลมากเลย แล้วลง 200 ด้วยเมื่อกี้ มันหงุดหงิดจริงๆเลยเชียว ได้แค่นี้ก็ดีแล้วแหละ อย่างน้อยก็ไม่เสียทุนคิดในแง่ดีหน่อยแล้วกันว่าไม่เสียทุนก็โอเคแล้วแบบเนี้ย แต่ว่ามันก็มีเจ็บใจนิดนึงนะ พอเราซื้อแบบไม้หนักๆอ่ะ กว่าจะลงคูณ 100 ได้ โอ้โห เป็นปีแล้วดู ซื้อราคาถูกนะ คอมโบโคตรเอาเรื่อง ดูดิ ดูดิ จะไม่ให้กดได้ไงก่อน ถามจริง เนี่ย คูณ 31 412 เนี่ย ซื้อไป 280 เนี่ย ดูดิ มันต้องมีกดบ้างแหละ แต่ไม้เมื่อกี้กดจริงเท่าที่เล่นมาเนี่ยเราขาดทุนเรายังไม่รู้สึกแบบ รู้สึกเฟียวเท่านี้มาก่อนนะแล้วคูณ200ด้วยโอ้โห ร้อนไม่ไหว คูณ21ไปดู ซื้อไป280นะไม้นี้มันจ่ายอยู่นะ อ่ะขึ้น500หน่อยแล้วกันโอ้โหไม่มา เฮ้ยเป๊ะอยู่นะ 5,500 นะคะเพื่อนๆเรานำทุนมานะคะอยู่ที่ 2,000 ก็บวกมา 3,500 ก็ถือว่าได้กำไรแต่หัวร้อนไปนิดหนึ่งคูณ200ค่ะ นะคะก็ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วแหละเดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยมาแก้มือกันใหม่เนาะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันคลิปหน้าจะกลับมากับทุนเท่าไหร่นะคะซื้อฟีเจอร์ราคาไหนเนี่ยกดติดตามไว้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
Can we be friends?